วันนี้วันศุกร์ขอเชิญแม่มุก
ตรงนี้เนื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบไร่ เป็นที่เราจะที่ที่มาในวันนี้ตัวแทนมาเยอะแยะ ศูนย์ตรงนี้ ต้องเปลี่ยนทั้งหมด ต่อไปเนี้ยท่านจะเดินเข้ามาในนี้เห็นทุกทุนเท่าไหร่ สามพันเราลอดให้อีกหนึ่งพันเป็นสี่พัน
ยะ ภายใต้โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อัตราการใช้เมล็ดพันธุ์ ห้า กิโลกรัมต่อ
ท่านรออยู่ก่อนนะครับตอนนี้ท่านปัญญาสมเด็จผ่านศูนย์ ได้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไม่จดลิขสิทธิ์ ไหนจึงประสบความสำเร็จมากกว่าเขา เขาก็ไม่บอกเหมือนกัน ไม่เกินสองปี จบเลยข้าวเนี่ยท่านรู้ไหมกว่าจะได้แต่ละ พันมาเนี่ยทำไว้ ท่านจำไว้ในหู ว่าประภัตรมันโม้วันเนี้ย เอาจำสั้นๆปี ห้าพันสี่ร้อย ล้านเป็นยังไงปีนี้เหมือนกันมีน้ำใช้ปกติเราใช้เท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อย คิวต่อไร่